สวัสดีค่ะครีมนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เห็นทุกคนแบบถามมานานเกี่ยวกับแบบคลิปแบบนี้คือครีมเองอยากทำได้แหละเพราะว่าอยากมาแบบแสดงไลฟ์สไตล์ให้เห็นว่าวันหนึ่งอะ เรากินอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำเป็นคลิป What I eat in a day นะคะ ตามที่ทุกคนรู้เราเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย คือเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้โชว์ชีวิตประจำวันขนาดนั้นหรือแบบการกินประจำวันอะไรขนาดนั้น เพราะว่าหลายคนก็จะชอบถามว่าแบบดูแลหุ่นยังไงหรือว่ากินอะไรหรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาแบบโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ มาตามติดครีม 1 วัน What I eat in a day ก็ตอนนี้คือเพิ่งตื่นสภาพตามที่เห็นนะคะ เดี๋ยวครีม จะมาทำอาหารเช้า แต่เดี๋ยวไปแบบแปรงฟันไปอะไรก่อน แต่ว่าทุกคนคงเบื่อแล้วนะ เห็นบ่อยอะแปรงฟันนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเราแบบตัดไปทำอาหารเช้าเลยได้ปะ แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือสุดท้ายก็มีinsert แปรงฟันอยู่ดี มีทุกคลิปเลย คือเราอยากจะบอกว่าปัญหาชีวิตช่วงเนี้ยคือความแบบ survival เว้ย คือตั้งแต่ครีมมาอยู่แบบเข้ามหาลัยใช่ปะเวลาอะไรแบบเนี้ยมันต้องจัดใหม่หมดเลย แล้วแบบบางทีคุณแม่ครีมก็ไม่อยู่ บางทีครีมคือแบบอยู่คนเดียวเลยแล้ว ปัญหาคือการเอาตัวรอด survival จริง ๆ ที่ลำบากที่สุดสำหรับครีมเองเลยนะ คือการหาข้าวเช้าให้ตัวเองเว้ย คือเราเป็นแบบคนที่เหมือนมีโรคกระเพาะอยู่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเรากินไม่ครบ3มื้ออะเราจะปวดท้องมากๆ เราก็แบบต้องกินยาต้องนู่นนี่นั่น แล้วอันนี้คือเราพิสูจมาแล้ว เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งเป็นมาประมาณเดือนที่แล้ว แต่ว่าการเตรียมอาหารเราก็แบบเสียเวลามากๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแบบความเครียดหนึ่งที่เรามีมาสักพักใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปบ่นให้แม่เราฟังว่าแบบเอออยากมีอะไรที่แบบมีประโยชน์แล้วก็ทำได้ไวๆเพื่อจะกินจังเลย และนี่อันนี้ครีมก็เลยอยากมาแนะนำเพราะว่าครีมเจอแล้ว ล่าสุดครีมค้นพบนี่ซุปครีมผสมเห็ดแชมปิญองและทรัฟเฟิลของ kewpie ซุปนี้ของ kewpie อ่ะไม่มีผงชูรส และได้รับรองเครื่องหมายสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ อันนี้จะเป็นแบบถ้วยนะ สะดวกพร้อมทานอุ่นง่ายด้วยไมโครเวฟ1นาที จะทานทันทีก็สบายท้องแต่จะทานคู่กับขนมปังอ่ะก็คือลงตัวเลย นี่มีช้อนให้ด้วยคือ on the go มากๆ ส่วนวิธีกินก็ง่ายมากๆเลยนะ ก็คือเปิดฝาพลาสติก เปิดฟิล์มพลาสติกออกและอุ่นในไมโครเวฟ นี่พร้อมกินแล้ว ง่ายมาก ง่ายแบบน่าเหลือเชื่อแล้วก็มีช้อนมาให้ด้วย คือ Amazing ขนาดนี้ โอ้โหกลิ่นทรัฟเฟิลคือหอมสุดๆ และแบบเนื้อเข้มข้นมาก ฟินโอ้ยฟินเกิน อุ่นท้องมากแล้วก็รู้สึกหอมทรัฟเฟิลสุดๆ แนะนำอันนี้แนะนำจริงๆ แบบ ควรจะไปลองกันสักครั้ง โดยเฉพาะใครที่แบบไม่มีเวลากินอาหารเช้าเหมือนครีมคือ เร็วและอร่อย หรือเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินอาหารเช้าเยอะๆด้วยคือเท่าที่ครีมรู้จักนะบางคนเขาจะแบบกินอาหารเช้าตอนเช้าเยอะๆแล้วจะเหมือนคลื่นไส้หรือจะแบบ อิ่มเกินไปอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเป็นอาหารเช้าที่แบบเบาๆและพอดี หรือว่าถ้าเกิดอยากให้หนักหน่อยก็กินกับขนมปังอะไรแบบเนี้ย ฟินซุปครีมผสมเห็ดแชมปิญองและทรัฟเฟิลอันเนี้ยแบบถ้วยจะราคา 49 บาท บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แบบถ้วยไม่พอ คือแบบถ้วยอะเหมาะสำหรับคนติดแบบสะดวกใช่ปะแต่ครีมติดใจมากคือครีมกินแล้วชอบมากเพราะฉะนั้นครีมก็เลยไปลงทุนใน Family Pack <laughs> เป็น Family Pack ที่ใหญ่จุใจแล้วก็ได้กินเต็มที่จริงๆคือสำหรับเพื่อความสะดวกตอนเช้าอะครีมก็คงกินอันนี้เพราะว่าแบบเอาไปเรียนได้ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยคือเวลาที่เราอยากทำกินกับอย่างอื่นหรือว่าแบบกินตอนเย็นแบบฟินๆอย่างเงี้ยอันนี้เวลากินก็เหมือนกันเลยคือเทใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟ1 นาทีได้อันนี้คือครีมซื้อแพ็คใหญ่มาเพราะว่าเอามากินกับพ่อแม่ครีมด้วยเพราะพ่อแม่ครีมติดใจมาก คือเขาลองครั้งเดียวเขาบอกเลยแบบอร่อย ส่วนแบบ Family Pack จะราคา 129 บาทนะคะ คือรู้สึกว่าน่าจะเจอเร็วกว่านี้เพราะอร่อยมากแล้วก็แบบโคตรประหยัดเวลา <laughs> น่าจะเจอเร็วกว่านี้จริงๆ หมดจ้ะพอสำหรับข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวออกไปเรียน โยโยโย ถึงแล้วค่ะ
ได้กินข้าวไหมเมื่อเช้า
กิน
กินอะไรอ่ะ
เมื่อเช้ากินซุปเห็ด kewpie อร่อยมาก I แนะนำจริงคือมันเร็วมากเว้ย I รู้ว่าปกติไม่ชอบกินข้าวเช้าใช่ปะแต่มันดีมากเดี๋ยว I เอามาให้
เอ้ยเอ้ยอยากลองอ่ะ
เฮ้ยมันดีมากเว้ยมันแบบกินแล้วมันแบบทำได้เร็วมากเพราะปกติ I ก็แบบไม่ค่อยกินข้าวเช้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ like I told you but then like มันดีมากอาจารย์มานะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเรียนก่อน เล่นคาฮูท เย้ เรียนเสร็จแล้วทุกคนเนาะวันนี้ครูเขาแจกคะแนนควิสด้วย <laughs> หลังจากนี้คือเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปโรงอาหารวิศวะไปกินเหนียวไก่ และมี พาราโบล่าอร่อยมากนี่เดี๋ยววันพรุ่งนี้คือวันเกิดเพื่อนเราคนหนึ่งด้วยพรุ่งนี้วันเกิดไมค์แล้วเราก็เลยฝากเพื่อนเราอีกคนหนึ่งซื้อ Krispy Kreme จะเอามาเซอร์ไพรส์เขามาใช่ไหมมาเข้ามาใช่ไหม marketing ต้องเข้านะวันนี้มี present เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาขนมมาเซอร์ไพรส์ จ้าวิดวะ
ล้มลงไปกลาง
รันเกียร์สุด love
เขา renovate
แต่ตอนนี้สะดุดไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่า มันพื้นมันดีเกิน เขา renovate จนพื้นดีเกินเลยสะดุดไม่ล้ม เอาเหนียวไก่พิเศษจานหนึ่ง
โอนแล้วนะคะ
เย้ ทาดาจิ้ง เหนียวไก่หมดเลย
Marketing เขาจับเวลาปะ เท่าไหร่อะ6 นาที เกินได้เพราะว่าของไอ้ข้างแบบ ใช่แค่แบบคิวทิป อันนี้น่าจะมีแบบ แปรงสีฟันแบบ auto
แน่นอนมาวิทวะพลาดไม่ได้ก็คือพาราโบลา เอาช็อกโกแลตใส่สตาร์กับสตรอเบอรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทาดา ฟิน ทุกคนสุดท้ายเราซื้อขนมให้ก็คือเป็นมักกะรอง
Chapter 8, will it appear on the final exam?
ค่ะสุดท้ายมาเก็ต
Okay, maybe not. Like
เดี๋ยวแต่แบบ
เราแบบ
คือไม่เรามีเรื่อง
ที่แบบอยาก
เรามีเรื่องสำคัญนิดนึงอะ
แต่ว่ามันคือมันแอบแบบ
เดี๋ยว นั่งก่อนไหมนั่งก่อนแป๊บนึงคือมัน เดี๋ยวไอ้ปิดกล้องก่อนแป๊บนึง เราคุยกันเมื่อกี้แหละตอน EB คือพอดีว่า เราอยากจะบอกว่าแบบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มีแล้ว
มีการด้วยมีการด้วย
เป็นไงมีดูเห็นการ์ดอย่างน่ารักอ่ะ
มีการด้วย
น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่
ของทุกคน
artist มาก
เก็บไปอ่านก็ได้เก็บไปอ่าน
ไอ
ไออ่านเลย
เย้ แปลกใจไหม แปลกใจใช่ไหม
เราบอกให้นั่งลงเลยอ่ะ
แต่ว่าพวกเราเก่งพวกเรา successful ที่เราเลือกมาให้
ร้านนั่ง ร้านนั่งจามจุรีเปล่า
ตื้อดึงดึงดื้อดื้อเอากระดาษ
ดิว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 
นี
แป๋วเลย
่
เย้
Taste the rainbow เลย Do you wanna see?
น่า กินมาก
Skittles.
ก็ตามที่เห็นนะคะคือครีมกลับมาบ้านแล้ววันนี้เรารีบกลับมานิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็เลยกลับมาทำอาหารกินที่บ้านดีกว่าคือครีมรู้สึกว่าหลังๆอ่ะ กินข้างนอกแล้วมันแพงเพราะครีมกินข้างนอกทุกวันเลยแบบด้วยความที่คณะครีมอ่ะมันอยู่ในเมืองใช่ปะเราก็ต้องกินข้าวแบบข้างนอกทุกวันแล้วก็เข้าห้างทุกวันอะไรประมาณเนี้ยก็นี่เดี๋ยวเราจะมาทำพาสต้านะคะทุกคนเพราะว่าเรามีเส้นนี้มาสักพักแล้วไม่ได้ใช้สักทีแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบทำอะไรง่ายๆเหอะวันนี้ก็บางคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่ตัวซุปครีมผสมเห็ดแชมปิญองและทรัฟเฟิลของ kewpie อันเนี้ยคือมันทำได้หลายอย่างมากคือไม่ใช่แค่กินเป็นซุปนะทุกคนเหมือนที่เราบอกตอนเช้าว่ากินเป็นขนมปังกับขนมปังก็ได้ใช่ปะ เอามาทำเป็นซอสพาสต้าได้ อันนี้เราเอาใส่ถ้วยนะคะ ทาดาเดี๋ยวเราต้มพาสต้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยไปอุ่นแล้วก็ราด เสร็จแล้ว เป็นพาสต้าทรัฟเฟิลเลยโห จริงๆ นอกจากเมนูพาสต้าแบบเนี้ยคือทำได้หลายอย่างเลยนะทุกคนราดไข่เจียวอะไรแบบเนี้ยคือมันทำได้เยอะมากๆเลย จริงๆ คือมีหลายรสชาติมากๆด้วย คืออยากให้ทุกคนไปลองกัน เพราะว่าคือรู้สึกว่ามันอร่อยทุกรสเลย ก็ถ้าเกิดใครลองก็มาบอกเลยว่าชอบอันไหนที่สุด อยากรู้ว่าแบบชอบเหมือนครีมไหม ตัวซุปครีมเห็ดแชมปิญองและทรัฟเฟิลของ kewpie เนี่ยแบบถ้วยจะราคา 49 บาทนะคะ ส่วนแบบ Family Pack อันนี้จะราคา 129 บาท ซุปของ kewpie หาได้ที่ Tops Daily CJ Supermarket The Mall Max Value UFM Fuji Golden Place Donkey
ดอยคำ
Lemon Farm Villa Food Pro Mart และ Rimping นะคะ ก็คือหาซื้อได้หลายที่มากๆเลย ก็แนะนำให้ลองไปหากันดูนะคะ คือทุกคนเราจะอ่านหนังสือใช่ไหมแต่ เราขอเอื่อยแป๊บนึงก่อน เพราะฉะนั้นเราขอเอาเวลานี้มาปิดคลิปนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ก็ขอให้วันนี้แบบ ทุกคนได้พอ get feel ว่า 1 วันเด็กจุฬาในเมืองกินอะไรแบบว่าได้ eat in a day อะไรประมาณนี้อาจจะ enjoy eating ไปด้วยกันถ้าเกิดใครอยากเห็นคลิปแบบนี้อีก หรือว่าแบบว่าได้ eat in a day อีกแบบยาวขึ้น หรือว่าได้ eat in a week อะไรแบบนี้ก็เสนอกันมาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ก็เหมือนที่บอกนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย